ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็มีเว็บดีๆแนะนำเลยก็คือเว็บ ZEZASHOP นะครับผมก็ไก่ตันหกหมัดสามสิบบาท ดาบคู่สี่สิบบาทโมจิตื่นห้าสิบบาทนะครับผมการันตีได้รหัสแน่นอนนะครับ ไม่มีเกลือนะครับ ยังมีเผ่า V สี่ ต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับ เริ่มจาก tier หนึ่งไปหา tier สิบเลยนะครับ tier หนึ่งเริ่มต้นที่ร้อยห้าสิบนะครับ ส่วน tier สิบก็สองร้อยห้าสิบถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ การันตีรหัสด้วยแน่นอนนะครับผมมีไซบอร์กมีสกาย เอ่อเผ่าปลานะครับเผ่ามนุษย์ต่างๆ มากมายนะครับ สนใจกดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมไปชมกันเลยนะครับ
ดีครับอยู่กับผมซีซ่านะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กับไก่ตันเผ่าไซบอร์ก V สี่ ขั้นสิบนะครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราที่ไม่ลงคลิปไปนานมากเลยนะครับ ประมาณเจ็ดวันได้เลยนะครับ ก็รู้สึกท้อมากๆเลยนะครับ ก็ เลย ไปลงห้องติดงานอะไรบ้างนะครับ ก็อย่า ให้คนอย่าเพิ่งเรียนกันนะครับผม เราก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับว่าเผ่าไซบอร์กขั้นสิบ สองร้อยสามสิบบาท มีอะไรดีบ้างนะครับ ก็ขั้นแรกเลยก็คือมีหมัดก๊อตทุกตัวนะครับ แล้วก็ดาบโกลเด้นคู่ทุกตัวเลยนะครับ ผลตื่น สุ่มผลตื่นนะครับผม ก็เงินม่วงจะเยอะทุกตัวนะครับ หนึ่งแสนโอ้โห fragment โคตรเยอะเปรีห้าสิบ เอ็ม นะครับ ถือว่าพร้อม พี วี พี เลยนะครับผม ตอนนี้ก็แบบ อื้อหือ คือวิวน่าจะตกมากเลยครับ ไม่ก็โดนปิดกั้น เพราะว่าลงคลิปนานๆที่จะมีคนดูนะครับผม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์หรือกดติดตามช่วยให้ดันฟีด ด้วยนะครับผม เออ เรามาดูทางด้านของฮาคิ กันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ฮาคิเป็นสีลุ้งนะครับฮาเป็นฮาคิเกาะนะ นี่เผ่าไซบอร์กจะมีอะไรติดด้านหลังเลยนะครับ เหมือนหุ่นยนต์ทุกคน โคตรสวยโคตรเท่ ความเท่ให้อันดับหนึ่งเลยเผ่าไซบอร์ก เรามาดูทางด้านของการอัพ stat กันเลยนะครับ ค่าพลังอัพทางด้านของสายปืนนะครับ มีรี fragment อยู่ เอ้ยไม่ใช่ดิรี รี รีฟันนะนี่นะครับ ไอ stat นี่ก็มีอยู่สี่อันหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มืดแล้ว เรามาดูทางด้านของไอเทมกันเลยนะครับ ก็มีเคียว บิเซนโต ดาบบิ๊กมัม คาร์เบนเดอร์ มิดไนท์เบด เรนโงคุ เซเบอร์ หอกคาตาคุรินะครับ โทชิตะ เอมมะ โอ้ยของในโซกีต้า โอ้โห แว่นโดฟามิโกอีก ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ผลแดงก็ผลชาโด แมกมา ผลบาเรีย ผล แสงนะครับ โอ้โห ถือว่า โคตรคุ้มเลยนะครับ กระจก ไปทำเผ่าด้วยนะครับ แล้วก็มี Dark Fragment ไว้อัพอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไว้ตีบวก ดาบปืนอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ตอนนี้บ้านผมก็ฝนตกเลยบ้างให้อัดทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ เมื่อวานก็ยุ่งงานก็ลงห้องมั่งนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาอุดหนุนและ support ร้านที่ใช่นะครับ ก็อย่าเพิ่งห่างหายกันไปไหนนะครับผมว่า คลิปนี้ก็จะมาเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยสบายบ้างเพราะว่านอนดึกทุกวันเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกันเยอะๆนะครับ ผมว่าไว้จะลงคลิปบ่อยๆเลยนะครับ ถ้าว่างเนาะ ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ช่องนี้ก็จะเกี่ยวกับการขายของรีวิวร้านตัวเองนะครับ ก็ ฝากทุกคนไปอุดหนุนลิงก์เว็บจะอยู่ใต้คอมเมนต์หรือว่าในใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนวิธีเติมเงินก็ง่ายๆนะครับ น่าจะมีสอนอยู่นะครับ แค่สร้างซองแล้วก็เอาไปแปะที่ช่องเติมเงินเนาะ ก็สำหรับนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมกับใครที่อยากให้รีวิวรหัสแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับผม จุ๊บๆ